สวัสดีครับเพื่อนๆ รวงข้าวสีทองเหลืองอร่าม ในนาของปั้นสวนพวนไร่ เพื่อนๆคงได้มองเห็นแล้วนะครับเป็นที่ประจักษ์ว่าวันนี้ได้ เดินทางมาถึง จุดปลายบ้านปลายของอายุข้าว นะครับ มาช่วง ข้าวสุกซึ่งพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ปั้นสวนพวนไร่ได้ ปลูกข้าวไว้สำหรับ รับประทานแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆ ที่เป็นเครือข่าย รักในเกษตรอินทรีย์รักในสุขภาพด้วยกัน นะครับ ทั้งที่สุรินทร์และก็ที่กรุงเทพมหานครรวมทั้งจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับ เห็นว่าข้าวของเรานั้น งดงามทีเดียวครับ ใกล้เวลาที่จะเก็บเกี่ยวแล้วคิดว่าไม่น่าจะเกิน 10 วันข้างหน้า นะครับ เราก็จะเก็บเกี่ยวเป็นผลผลิตของ ข้าว หอมมะลิ ปลอดสารของปั้นสวนพวนไร่ครับ มีโอกาสมาเยี่ยมชม มากินข้าวหอมๆมาอยู่กับสุขภาพดีๆของปั้นสวนพวนไร่ได้นะครับ เพื่อนๆ จากกรุงเทพจากที่ไหนก็มาได้ครับ เรามีอาหารสุขภาพให้รับประทานมากมายเรามีแหล่งท่องเที่ยวของสุรินทร์ มีวัฒนธรรมดีๆ และมีผลผลิต ของเกษตรกร ส่วนใหญ่เครือข่ายของเรานั้น จะเป็นเครือข่ายเกษตรอินทรีย์เป็นส่วนใหญ่ครับ ว่างมาเที่ยวกันนะครับ จังหวัดสุรินทร์ยินดีต้อนรับครับ